สวัสดีครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ให้เด็กๆเขา ได้ระบายสี นะครับ บนกำแพงนี้นะครับ เสื้อสีส้มนี้ก็เป็นอาสาสมัครนะครับ หรือว่า volunteer ที่เขามาช่วยนะครับ ก็ทำการควบคุมดูแล เด็กๆนะครับ ที่มาวาดรูป นะครับ ก็ เขาจะมีพื้นสีขาวไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบว่า ให้มาวาดนะครับ เหมือนกับเป็นสะพานหรือว่าเป็นกำแพงนะครับ เป็นสีต่างๆ แล้วก็เขาก็จะสลักชื่อเอาไว้นะครับว่าใครนั้นนะครับ เป็นคนที่มาเขียนไว้นะครับ ก็จะมีชื่อคนนะครับ มีชื่อประเทศ นะครับ ที่เป็นคนอย่างนี้ก็เป็นจารึกไว้ถ้าก็เป็นประเทศต่างๆที่ เข้ามานะครับ ก็เป็นความสวยงามแล้วก็เป็นความงดงามอีกอย่างหนึ่งของความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ของบรรดาเด็กๆและเยาวชน ที่มาวาดรูปนี้เขากำลังวาดไว้นะครับ เป็นอาสาสมัครก็จะมาวาดไว้นะครับ เป็นเหมือนภาพอิฐต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอจะแห้งนะครับ ก็จะมีบรรดาเยาวชนเขาก็จะมาเขียนชื่อของเขา อย่างน้องคนนี้เขาก็จะมาเขียนนะครับ ซึ่งก็ เขาเขา เขาก็ลืมชื่อตัวเขาเองนะครับ อ๋อปากกาไม่ติดนะครับปากกาไม่ติด เพราะว่าเป็นปากกาเคมีนะครับ มันก็จะเขียนติดกับชื่อยากนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวบรอเดอร์จอนก็จะทำการเขียนนะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนเอาภาษาอะไรแล้วก็อ่านไม่ออกนะครับ อ่าข้างหลังเราก็มีเสียงดนตรีมานะครับ ก็มีขบวนพาเหรดซึ่งตอนนี้ใกล้เวลาห้าโมงแล้วครับ ทุกคนก็จะกลับไปที่ อ่า สถานที่ที่เรามีพิธีมิสซาบูชาขอบคุณตอนเช้านะครับ เพื่อที่จะ มีปาร์ตี้อำลานะครับ ในช่วงนี้อันนี้บรอเดอร์จอนก็ เขียนนะครับ ก็ เขียนว่ามาสเตอร์จอนนะครับ เขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็เขียนว่า God bless you นะครับพระเจ้าอวยพรคุณนะครับ บรอเดอร์จอนก็เขียนว่าบรอเดอร์จอนเขียนว่าไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ครับอย่าลืมไทยแลนด์นะครับ เพราะว่า เขาจะรู้นะครับว่า ภาษาอะไรนะครับ เพราะว่าภาษาเราอ่านยากนะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง เป็นแล้วครับใครมาที่เมืองเลเรียนี้นะครับ ก็ มาดูด้วยนะครับ ส่วนรูปแม่พระนี้เราก็ยังไม่เห็นเขาเขาทำอะไรกับรูปแม่พระนี้ อ๋อมีซิสเตอร์โอนะครับ excuse me อันนี้ซิสเตอร์โอนะครับ มาเขียนไว้แล้วก็มีซิสเตอร์เปิ้ลนะครับซิสเตอร์หลินนะครับซิสเตอร์จินนะเอาทีมงานซิสเตอร์นั่นเองนะครับ Obrigado อันนี้แต่แม่พระนี่ยังไม่เห็นมีใครเขียนครับว่าคงจะเขียนเป็นที่สุดท้ายนะครับ เช้าเช้าเช้าโอเบกาโต พี่เราก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่สนุกสนานนะครับก็ เด็กๆก็ให้ความสนใจ นะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ จะมีดนตรีอำลาหรือว่า farewell นะครับก็จะมีประเทศต่างๆที่เขามาเขียนไว้ นะครับ
Hoje de manhã. Não, hoje não. Vai haver um concerto no mesmo sítio. Agora, às cinco.
เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่เราจะไปกันต่อนะครับที่ อัฒจันทร์นะครับหรือว่าที่เราถวายพิธีมิสซาเมื่อเช้านะครับ สวัสดีคุณพุทธชาตินะครับที่เข้ามารับชมกับเรานะครับตอนนี้ที่นี่ก็เวลาประมาณเกือบห้าโมงแล้วนะครับบ้านเราก็คงประมาณเกือบห้าทุ่ม นะครับกิจกรรมต้อนรับในสังฆมณฑลเราเลียนะครับ ก็คงใกล้กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับเวลาที่ห้าโมงเราจะมีดนตรี นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเวลาหกโมงนะครับก็ เราก็จะเดินทางกลับบ้านของเรานะครับแล้วหนึ่งทุ่มก็รับประทานอาหารเย็นที่เดิม นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของความเป็นหนึ่งเดียวกันของบรรดาเยาวชนนะครับที่มาร่วมแสดงพลังแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับกับที่นี่เดี๋ยวเรา นะครับพักเบรกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ จะกลับไปที่ สนาม กีฬาหรือว่าสวนสาธารณะประจำเมืองนะครับเพื่อที่จะ ดูคอนเสิร์ตครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็จะถ่ายทอดสดให้ดูด้วย อันนี้ก็ เป็นรูปที่ทำด้วยเหล็กนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น พระคาร์ดินัลนะครับอันโตนิโอมาร์สนะครับ ซึ่งเป็นพระสังฆราชของสังฆมณฑลเลเรียฟาติมานี้ตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันยี่สิบสอง นะครับปัจจุบันท่านก็คงไม่ทราบว่าท่าน เสียชีวิตไปแล้วหรือว่า เกษียณอายุนะครับก็ จะเป็นภาพจารึกของท่านบนแผ่น เหล็กนะครับซึ่งเสนิมขึ้นไปแล้วกับ สามเด็กน้อยสามคนนะครับที่ได้รับการประจักษ์มาของแม่พระนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองโบราณนะครับเขาเอามาตั้งไว้ตรงนี้ นะครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณที่พี่น้องรับชมแล้วก็ติดตามการถ่ายทอดสดของเรา นะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราก็จะถ่ายทอดสดนะครับการแสดงดนตรีนะครับณลานสาธารณะ นะครับ อาลูนิโฮ การานเด นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับตอนนี้ทุกๆกิจกรรมก็คงจะใกล้จบไปแล้ว นะครับแล้วก็ เยาวชนทุกคนก็จะเดินกลับไปที่รวมตัวนะครับเพื่อที่เราจะมี farewell คอนเสิร์ตหรือว่าคอนเสิร์ตอำลาของสังฆมณฑลแห่งนี้ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกลับไปยัง วัดแล้วก็แยกย้ายกลับไปยัง บ้านของแต่ละคนซึ่งมีชาวโปรตุเกส ท้องถิ่นนะครับที่เป็นครอบครัวเขาต้อนรับเรา นะครับ อาพระสังฆราชวีระเดชก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะครับ เราก็จะเดินไปขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ